แอนอ้วน
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเรานะคะ ในช่องแซ่บนัวครัวแอนอ้วนอีกแล้วค่ะ วันมื้อนี้ เฮากับสิมากิน ตำบักฮุงนะคะ นี่เลยค่ะ ส้มตำดูสีพี่น้อง โอ้ยส้มตำสตอนะคะ มีแต่สตอเลยค่ะ ผักเราก็จะมี baby แครอทนะคะ แล้วก็มีขนมจีนลวกนะคะ แล้วมี radish ผักคอสนะคะ แล้วก็วันนี้พิเศษนะคะทุกคนเราทำ อะไรนะ หมูกรอบนี่เลยค่ะ ก็มีหมูกรอบทอดนะคะ แซ่บๆเลยค่ะ ก็ ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามากดติดตามแอนนะคะ ก็ เริ่มจากศูนย์ตอนนี้ก็มา เข้าสู่ อีก 200 sub ก็ว่าได้แล้วนะคะ วันนี้ก็มากินกันเลยค่ะ ก็ ขอพูดเขมรหน่อยเนาะก็ អរគុណម៉ែเอากรุ๊ปគ្នាដែលមកกดติดตาม แอนเนาะก็งั้นก็โมโหบอลห้องเนาะ บอลห้อง ฮอร์ฮอร์ จะงานเนาะมากินกันเลยค่ะ เริ่มเลยจ้าพี่น้องจ้า ส้มตำสตรอ โอ้ยสีจันจัดจ้าน รสชาติ แซ่บมาก หอมพริกขั่ว คลุก หมูกรอบค่ะ นี่เลย ด้วย กรอบเป็นสนาย โอ้ย แซ่บแซ่บ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ อันเบบี้แครอทนี่มันหอม หอมมากเลย หอมกว่า แครอทธรรมดาแล้วเนาะ หอมอร่อย ถุงละ20 บาท มื้อนี้ อันนี้คือข้าวเช้าเด้ ยังบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่ น้ำ เด็ดแห้ง มื้อนี้จวด จวดคัก ตำบักหุ่งจวดคัก เบิกบางนาว ก็โอเคนะคะ ก็พอหอมปากหอมคอนะคะ ทุกคน อันนี้ก็เดี๋ยวให้แฟนกินด้วยนะคะ ก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพตัวเองนะคะทุกคน ก็วันนี้แอนก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย